สวัสดี วันนี้เรามีเมนูมาแนะนำก็คือ ปูปาท่องโก๋ มันอร่อยมาก น้ำมันแบบใสสะอาดเขาเขียนไว้หน้า หน้า หน้าร้านว่า เออ อร่อยเหมือนการบินไทย เราก็เคยกินการบินไทยมาแล้ว เออ ก็อร่อยอะน้ำมัน แล้วน้ำมันที่เขาใช้อะ เป็นน้ำมันแบบใสกิ้งอะ ก็เลยวันนี้ วันนี้กินวันที่สองก็เลยถามเขาว่า น้ำมันที่ใช้อะเหมือนกับน้ำมันที่ น้ำมันที่แบบ เอ่อ ทอดกล้วยหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ใช่ มันคือน้ำมันปาล์ม น้ำมันปาล์มเม็ดในอะไรสักอย่าง เขาบอก เออ ใช้รูปแบบเดียวกับการบินไทย แล้วแบบ <tsk> น่าลอง แล้วตัวใหญ่มาก แล้ววันเนี้ยกินคือแบบใบเตยอะ ใบเตยของแท้อะ เขาขายชุดละ ตัวละสิบสามบาท ถ้าซื้อกับดิฟก็สี่สิบ แต่ว่าเราซื้อไอ้นี่เพิ่ม เฮ้ย ตัวสิบสาม สองตัวยี่สิบห้า แล้วก็ยี่สิบห้าบวกอะไรได้เท่ากับสี่สิบ คิดไม่ออกช่างมัน จิ้มพอยอร่อยมาก กรอบปิ้ง อยากซื้อกินกับโจ๊กอ่ะ อยากให้ทุกคนไปลอง ที่พิกัดอยู่ที่ อืม ติวานนท์สิบสี่ หน้าโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ไปอะ